สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟอร์ดป้ายแดงนะคะ วันนี้พี่รถก็จะมารีวิวตัว Everest Wildtrak นะคะ ว่าตกแต่งอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า เริ่มจากด้านหน้าได้เลยนะคะ กระจังหน้าของตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของตัว Raptor Ford F O R D นั่นเองนะคะ ส่วนตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ งานตกแต่งชิ้นนี้เลือกเป็นในส่วนของ เงา ดำนะคะ ดูเรียบหรูเข้ากับรถเลย ดูดุดันจริงๆนะคะพี่พี่จ๋า โอเค มาดูยางนะคะ ด้านข้างกันเลย ยางเป็นโตโยนะคะโตโยไทยสองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ สองศูนย์ นะคะ ตัวนี้ส่วนเบรกก็จะเป็น ยี่สิบ แซด นะคะ งานล้อแม็กก็จะเป็นของแวมไพร์นะคะ ตัวนี้งานก้านหวาย ด้านข้างดูแต่งแบบ เรียบร้อยแบบแต่ว่าดูแล้วแบบดุดันมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋าคันนี้ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้พี่รถทำโปรโมชั่นไว้อยู่นะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด หก กันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ